ต้องบอกก่อนว่าโครงการนี้เนี่ยเรามีการออกแบบในสไตล์ cozy ไว้นะครับผมตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับรวมถึงต้นปีนี้เนี่ยแนวนี้แรงไม่แผ่วเลยนะครับผมด้านหลังของผมนะครับเป็นชุด Built-in TV นะครับผมต้องบอกก่อนค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของตู้ L shape นะครับก็จะเป็นการเข้ามุมของตู้เสื้อผ้าด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ผมหนุ่ยจาก Motier Decorative จำกัดครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่โครงการสราญสิริราชพฤกษ์345 ต้องบอกก่อนว่าโครงการนี้เนี่ยเรามีการออกแบบในสไตล์ cozy ไว้นะครับผมตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับรวมถึงต้นปีนี้เนี่ยแนวนี้แรงไม่แผ่วเลยนะครับผมจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับไป เราเข้ามาที่ตัวบ้านก่อนนะครับผมด้านหลังของผมนะครับเป็นชุด Built-in TV นะครับผมซ้ายและขวาค่อนข้างกว้างเลยนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับเรามีการกรุผนังตกแต่งนะครับ backing 2ชั้น ชั้นแรกเป็นสีขาวนะครับชั้นที่ 2 เป็นลายไม้นะครับแล้วมีการซ่อนไฟ LED ด้วย ตรงกลางตรงนี้นะครับผมลูกค้าจัดหาทีวี 65 นิ้วมา แต่สังเกตไหมครับว่าพื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะสามารถติดตั้งได้ถึง 85 นิ้วเลยนะครับผมด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นช่องเก็บสายไฟนะครับเวลาลูกค้าเสียบปลั๊กเสียบอะไรนะครับก็เก็บตรงนี้ได้เลยนะครับเวลาปิดฝาปุ๊บก็จะมองไม่เห็น ด้านล่างตรงนี้ครับเป็นชุดลิ้นชักนะครับจำนวน 5 ชุดนะครับผมต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างกว้างเลยนะครับผมเก็บของจุใจแน่นอนนะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับมีการเข้าเชฟโค้งไว้กันกระแทกด้วย แล้วก็ได้ดีไซน์ที่สวยด้วยครับผม เดี๋ยวเรามาส่วนถัดไปดีกว่าครับเป็นส่วนของบริเวณทานข้าวของตัวบ้านนะครับผมทางเชื่อมระหว่างตัวชุดทีวีนะครับจนถึงบริเวณทานข้าวเนี่ยเรามีการตกแต่งซุ้มไว้ด้วยเป็นซุ้มทางเข้าแบ่งพื้นที่ในการใช้สอยนะครับผมถัดมาตรงนี้ครับจะเป็น pantry นะครับตกแต่งสังเกตว่าเรามีการ built-in ชั้นวาง 2 ชั้นไว้ด้วยนะครับแล้วก็มีไฟ LED ตกแต่งด้วยนะครับข้างล่างนะครับเป็นเคาน์เตอร์นะครับต้องบอกก่อนไม่กว้างมากนะครับแต่ก็มีการใส่ option นะครับเช่นบานเปิดต่างๆนะครับรวมถึงลิ้นชัก3ระดับด้วยนะครับผมตรงนี้จะประมาณนี้ครับ ในส่วนของบริเวณทางเข้าบ้านนะครับผมเรามีการตกแต่งไว้ด้วยนะครับผมทางซ้ายมือของผมนะครับเป็นชุดตู้เก็บรองเท้านะครับรวมถึงอ c เซสซอรี่ต่างๆใช้ได้หมดเลยครับเวลาเข้าบ้านมาจะวางร่มวางกุญแจช่องนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนครับผมฝั่งขวาของผมนะครับเป็นกระจกเงานะครับมีการแต่งตัวก่อนออกจากบ้านนะครับตรงนี้ค่อนข้างครบเลยเนาะแล้วมีการกั้น area zone ไว้ด้วยนะครับเป็นซุ้มทางเข้าเป็นโค้งเหมือนกันนะครับสวยเลย ในส่วนของตู้รองเท้าครับผมเราจะมีการใส่ option นะครับเช่นชั้นวางปรับระดับต่างๆของลูกค้านะครับรวมถึงข้างล่างด้วยนะครับผมจริงๆโจทย์ของตู้รองเท้าครับสามารถแจ้งเราได้ว่าต้องการแบบว่าใส่รองเท้าเฉยๆหรือว่าใส่กล่องรองเท้าเข้าไปด้วยนะครับถ้าใส่กล่องรองเท้าเข้าไปด้วยเนี่ยพื้นที่มันต้องพอสำหรับใส่กล่องด้วยนะครับอันนี้ต้องแจ้งเราก่อนที่ออกแบบนะครับผม ก่อนที่เราจะขึ้นไปชั้น2นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมอยู่บริเวณตัวกลางบ้านนะครับผมตรงกลางบ้านเนี่ยเรามีการออกแบบนะครับฝ้าเพดานตกแต่งเพิ่มความสวยงามของตัวดีไซน์นะครับผมแล้วก็ถัดมาในส่วนของ lighting นะครับเรามีการตำแหน่งตัวโคมไฟไว้นะครับสำหรับวางโต๊ะทานข้าวด้วยนะครับตรงนี้ลูกค้าเป็นคนจัดหาโคมไฟนะครับตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยครับ เข้ามาในส่วนของชั้น2นะครับผมต้องบอกก่อนลูกค้าบิวไม่เยอะนะครับที่นี่นะครับมีการ built-in ตู้เสื้อผ้ารวมถึงตัวเตียงนอนด้วยนะครับผมด้านหลังของผมนะครับเป็นเสื้อผ้าของลูกค้านะครับต้องบอกก่อนค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของตู้ L shape นะครับก็จะเป็นการเข้ามุมของตู้เสื้อผ้าด้วยนะครับผมฟังก์ชันนะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับก็จะมีราวหนึ่งราวนะครับถึงไฟ LED ตกแต่งด้วยนะครับแล้วก็ด้านบนต้องบอกก่อนว่าพื้นที่ฝ้าที่นี่นะครับค่อนข้างสูงเลยนะครับเกือบ3 เมตรเลยนะครับผมไม่รู้จะสูงไปไหนนะครับสูงมากๆเลยนะครับคราวนี้เราก็ต้อง built-in เหมือนตู้หนึ่งเลยนะครับอยู่ข้างบนนะครับค่อนข้างสูงเลยครับ เก็บกระเป๋าเดินทางอะไรพวกนี้ได้นะครับผม ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปที่เตียงนอนกันก่อนครับ แล้วด้านหลังของผมนะครับเป็นชุด built-in เตียงนะครับผมอันนี้บิวเราไม่ได้บิวสูงนะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยตรงกลางเนี่ยลูกค้าจะจัดหาพวกรูปภาพต่างๆของลูกค้ามาติดตั้งนะครับผมเราเลย built-in แค่ครึ่งเดียวนะครับผมก็จะเป็นผนังไม้เหมือนกันนะครับรวมถึงฐานเตียงที่จะเป็นไม้นะครับแล้วก็มีไฟ LED ตกแต่งนะครับรวมถึงปลั๊กสองข้างด้วยนะครับเป็น side table ให้ลูกค้าด้วยนะครับค่อนข้างครบเลยครับของเตียงตัวนี้นะครับผม ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวของวันนี้นะครับผมหากเพื่อนๆคนไหนสนใจในงานออกแบบตกแต่งภายในนะครับสามารถติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage ของทางบริษัทนะครับรวมถึง Line Official ของทางบริษัทด้วยนะครับก็ขอจบการรีวิวคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ